คิดดีๆหั้นนะ เออ เป็นบุญ <coughs> นี่ว่าคิดดีก็ต้องทำดี คนเฮาคิดดีมันก็ต้องทำดีนะ ถ้าคิดบ่ดีมันก็ต้องทำสิ่งที่บ่ดีหั้นนะ คิดดีมันก็เป็นมโนกรรมนะ เออ ทำดีการกระทำออกมาก็เป็นกายกรรม เว้าดีก็เป็นวจีกรรมนะ เป็น เป็น มันก็เป็นบุญทั้งนั้นแหละ
อัดวิดีโอไว้ก่อน
อืม อันนี้คือเหตุของบุญ เฮามาเว้าแต่โดยผล อืม เว้าโดยผลหน่อยเห็นคนสุขหังมั่งมีบุญของเขา อันนั้นคือผลของมัน ผลของการกระทำ เฮาก็บ่สลาดจักเทื่อแหละ อืม เฮ็ดจั่งใดเขาคือ เขาคืออยู่ดีมีสุข เขาคือร่ำรวย อันนั้นคือผล ผลของการกระทำ อืม เว้าโดยเหตุคือการทำความดี เว้าโดยผลคือความสุข อันนั้นคือกระบวนการของบุญ อืม ทีนี้กุศลคือหยัง คือความสลาด สลาดหยัง สลาดในสิ่งที่คิดคิดที่ทำถ้อยคำที่กล่าวออกไป ถ้าเราสลาดเฮ็ดหยังก็สบายไปเบิด ถ้าเราบ่สลาดเฮ็ดหยังก็ยุ่งยากไปเบิดเลยแหละ มาจากความคิดความเข้าใจของเราหั้นน่ะ อืม เอ่อ คือกุศล กุศลมาจากคำว่ากุสโลภาวะ คือความสลาดในสิ่งที่คิดคิดที่ทำถ้อยคำที่กล่าว ถ้าเฮ็ดหยังโดยสติปัญญาแล้วมันเรียบง่ายไปเบิด มันก็บ่ได้วุ่นวายหยังเดะ อันนี้คือเราบ่สลาด เคยเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดตามที่เคยมาหั้นน่ะ อ่า ในที่สุดก็บ่เข้าใจก็เอามาโยนใส่ว่าพ่อแม่พาทำมา อ่า ไปโยนถิ่มให้เพิ่นผู้ใดว่าเพิ่นพาเฮ็ดมา แต่เราบ่พัฒนาบ่ต่อยอดปัญญาเอาเด้ ก็เลยไปงมซาวอยู่หั่น ยิบมัดยิบเม่นอยู่หั่น นะ ทีนี้อานิสงส์ อานิสงส์ก็มาจากคำว่า ประโยชน์ ผลของการกระทำที่มันถูกต้อง ประกอบด้วยสติปัญญานะ อานิสงส์ว่าเสยสม ประโยชน์จากการกระทำที่ถูกต้อง มันก็เกี่ยวข้องกันเบิด เกี่ยวเนื่องกันเบิด ถ้าเราเข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งสอน มันเรียบง่าย มันบ่ได้มีมากมายอิหยังใด พิธีนี่ก็มันบ่ได้มีมากมาย ถ้าเราสิย้อนไปเบิ่ง เออ แต่ครั้งพุทธกาล มันบ่ได้มีอิหยังใด เรียบง่าย สอดคล้องกลมกลืน รุ่นหลังมาก็มาเป็นพิธีของพราหมณ์อิหยังต่างๆ เราก็มาผูกขึ้นมา มันก็เลยเต็มไปเบิดเลยบาด มาบดบังเลย บด บดบังธรรม คนรุ่นหลังก็เลยเอาสิ่งที่เราเฮ็ดผิดๆมา ว่าเพิ่นพาเฮ็ดมาแนวนี้ต่อมา เฮาก็เลยบ่ฉลาดจักเทื่อแล้วบาดนี้ มืดตึ๊บ เส้นหลังไปแฮ่งก็มืดเข้าไปอีกบาดนี้ พอเฮาสอนผิด เฮาสอนผิดก็เป็นบาปทีละบาด บาปยาวเลยแหละบาดนี้ เออ นั่นคือทำบ่ถูก แต่พอเฮาเห็น เฮามาปฏิรูปจะเฮ็ดให้มันถูก ดีบ่ดีเพิ่นมาโทษเฮาอีกว่าเฮาเฮ็ดผิดม้างฮีตม้างคองปะหลาย เพิ่นสิบาปเพิ่นยังบ่ฮู้อีกเด้อนะ นั่นคือบ่ได้รับการพัฒนา มันบ่เปิดจิตเปิดใจ ไปสู่แสงสว่างให้มันถูกต้อง ต่อมาก็เลยกลายเป็นวิชาชีพหากินเลยบัดนี้ มันเป็นบาปเด้ เฮ็ดสิ่ง เฮ็ดสิ่งที่ผิดนะ เป็นบาป แต่ว่าเราสอนให้มันถูกต้องมันก็เรียบง่าย มันบ่ได้ยากอิหยัง สบายสบาย เรียบง่ายสอดคล้องกลมกลืนเหมาะสม อืม เอ่อ ต่อไปข้างหน้า คนเขาแฮ่งมีเวียกมีการมีอิหยังหลายๆอย่างหั้นนะ อืม เราต้องเฮ็ดให้มันเหมาะสมแทดเหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน อืม ปรับเปลี่ยน อันนั้นปฏิรูป ปฏิรูปบ่แม่นว่าทำลายม้างเพ คือเฮ็ดให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นๆอยู่นะ เหมาะสมสอดคล้องกลมกลืน อืม เห็นบ่ก่อนสิบวชเพิ่นยังว่าปฏิรูปัง เฮ็ดให้มันเหมาะสม อืม แต่เราบ่ได้รับการปฏิรูป มันก็เลยยากเลย อืม เลยไปถิ่มให้ประเพณีพ่อแม่พาเฮ็ดมา นั่นเด้ <laughs> ก็เลยเคยเลย ก็อย่างเช่น เฮาไต้ธูปเทียนนี่แหละ จริงๆมัน มันบ่ได้จำเป็นนะ อืม แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นไต้ญ้อนว่าเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมกลางคืน มันมืดเพิ่นก็ต้องไต้เทียนให้มันมีแสงสว่าง แต่พวกเฮากลางเว็นก็ไต้บาดนี่ อ้าว คิดเบิ่งดูบาดเฮาฉลาดหรือเฮาเป็นจั่งใดกันแน่ เบิ่งแล้ว <laughs> มันจะคือคนบ่เต็มบาดแน่เนาะ เพราะว่ามันมีแสงสว่างอยู่สิไปไต้มันเฮ็ดอีสังล่ะ แนวมันผัดว่าอีกได้ผัดเอาขายความโง่เติมเข้าไปอีกบาด จริงๆเพิ่นเฮ็ดกลางคืนไฟฟ้าก็บ่มีเพิ่นเลยฉลาดก็เอาเพิ่นไต้เทียนเนาะ มันก็มีแสงสว่างที่ประทีป ประทีปก็แปลแสงสว่างหั่นเอง เข้าใจบ่ แต่ซุมื้อนี้มันมีแสงสว่างพอ โดยเฉพาะกลางเว็นเฮาจัดงาน เฮาบ่จำเป็นเลยสิ่งพวกนี้หั่นนะ บ่ได้จำเป็นเลยหั่นนะ อืม อ่า เฮาไปไต้ธูปไต้เทียนมันควันอีก มันไปทำลายอย่างอื่นได้บาดนี้ เข้าหูดังเฮาพร้อมเลยบาดนี้ สารพัดเลย บางคนเป็นปอดพุ่นแล้วไปไต้ธูปไต้เทียน เฮาก็เคยกันแล้วก็บ่มีการปฏิรูป บ่สอดส่องเข้าไปถึงความเป็นจริง อืม <coughs> นะ ก็เลยเฮ็ดกันมา ธูปเทียนนี่โอ้พวกอันเขาเจ้าเฮ็ดโรงงานบริษัทมันเขาเจ้ารวยหมดแล้ว <laughs> เอามาเผาถิ่ม <laughs> ปีหนึ่งนี่เขาเผาหลายที่สุดโดยเฉพาะคนจีน เขาเผาธูปเทียนนี่นะ ก็ได้เงินพร้อมพวกขายพวกเฮ็ดขึ้นมานะ จริงๆตะกี้เพิ่นก็อยู่ป่า มันก็บ่มีไฟฟ้าแล้วเพิ่นก็เลยไต่ไต่ไต่เทียนแหละดีที่สุดแหละ เทียนมาไต่ได้รับแสงสว่าง พระสงฆ์สิทำกิจกรรมเพิ่นก็ไต่เทียนตะกี้ พอมันดีสุดแล้วได้เทียนน่ะนะพอมันบ่มีแสงมันเป็นแสงสว่างไต่เทียนแล้วก็ไต่ธูปพร้อม เพราะหยังไต่ธูปเพื่อไล่ยุง เราก็เลยอ่านควบกันเป็นธูปซะแล้วบาดนี้ เออ อ่านอ่านควบกันเป็นธูป <laughs> จูดบูชาซะแล้วบาดนี้เอากลับไปกันใหญ่เลยได้บาดนี้ จริงๆบ่แม่น <laughs> ท่านจูดให้มันมีแสงสว่างเทียนนั่นน่ะแล้วก็จูดธูปไล่ยุง มันบ่มีมุ้งมีหยังกลางเด้ยาทานสารีบุตรนั่งสมาธิยุงกินเพิ่นบาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้เอ้ก็เลยกินว่าทูตะ มันควันยุงมันย่านควันหากี่คนดอกมาจูดไล่ยุงใส่ตัวบาดนี้ ต่อมาผ่านการนานการมาก็เกิด ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาหาดอกหา ไม้ที่มันหอมมาใส่ อืม อืมแล้วก็เลยเออข้อยฮู้แล้วผู้เว้าก็ได้ข้อยฮู้อยู่อืมข้อยฮู้กาลเวลาดี และบาดนี้ก็เลยเอา มาจูดจูดก็ไล่ยุงก็ได้ผลเอาแนวหอมมามันก็บ่เหม็นเนาะเขาจูดไม้ซื่อมันก็เหม็นก็แต่ยุงมันก็พาย อันนี้ต่อมาก็เลยว่าจูดบูชาพระโง่ตึมเข้าไปอีกบาด จริงๆบูชามันบ่แม่นจังซั่น มันบูชาพุ่นแหละ เอาเลยว่าบูชา เออมันก็เลยความหมายคลาดเคลื่อนไปหมดเลยย้อนความบ่เข้าใจ เอาไอ้ ไอ้ใส่บาตรแล้วแล้วบาดนี้ ให้พระเพิ่นไปไปรับเอาบาตรเพราะว่าบาตรตั้งในโต๊ะ